ประจวบใช่ไหมคะ
ประจวบเขตหนึ่งครับ ที่บ้านเกิดเลย
อืมบ้านเกิด
ครับ
ทำไมถึงสนใจมาทำงานกับพรรคพลังประชารัฐคะ
คือทีแรกอ่ะ เดิมเดิมทีเลยเอ่อเราก็บทบาทเราก็คนก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมพอตอนเป็นดาราเราเราพูดอะไรไปคนก็มองว่าเราเป็นคอเอาอะไรเงี้ยทีนี้เราก็มานั่งคิดเอ๊ะถ้าถ้าพูดข้างนอกเป็นคอเอาเฮ้ยงั้นเราเอาตัวเองเข้ามาพูดในสภาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันจะได้สะท้อนอ่าปัญหาของชาวบ้านเนี่ยของชาวบ้านเนี่ยเข้ามาในสภามันมันมันก็ถึงได้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ ถามว่าอ่ะเราก็ เป็นตัวที่เสียงสะท้อนจากชาวบ้านอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้พอได้มาติดตามการทำงานของ อ่าพรรคพลังประชารัฐพอมาเจอพี่โอ๋อะเรื่องของเรื่องเลยคือ ตอนที่แม่เลี้ยงกับญาติอะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะ พี่โอ๋ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วมาจนทุกวันนี้เราเห็นแล้วว่าไอ้แก๊งเครือข่ายพวกเนี้ย มันก็ถูกค่อยๆทลายลงทลายลงเรื่อยๆไงเราก็ เลยเออ เฮ้ยเขาก็ทำงานเนี่ยว่ะซึ่งเรามาหวังแค่ปัญหาของตัวเราคนเดียวมันไม่ได้เพราะว่าปัญหามันเป็นภาพรวมภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องมีการร่วมมือของหลายๆฝ่ายอะไรเงี้ย แล้วพอมาได้ตามลุงป้อม
ค่ะ
ตามลุงป้อมไปทำงานอีกเนี่ยเฮ้ยตัวจริงกับในในในข่าวเนี่ย มันก็มันก็ต่างกันและและที่สำคัญพอพอเรา มีความใฝ่ฝันที่อยากจะลงการเมืองอะไรเงี้ย ลุงเขาก็ให้ความเมตตาพี่โอ๋ก็ให้ความเมตตาซึ่ง มันทำให้เรามองว่าเฮ้ยเราลูกชาวไร่นะ พ่อทำไร่สับปะรด เราไม่ได้เป็นเชื้อสายนักการเมืองไม่มีต้นตระกูลอะไรเป็นนักการเมืองเลยแต่ว่า พรรคพลังประชารัฐให้โอกาสเราให้โอกาสเรามาเป็นผู้สมัคร ผมก็เลยมองมองตรงนี้ว่าอ่านี่น่าจะเป็นจุดใหม่ เป็นอ่า เขาเรียกว่าเป็นจุดประกายให้กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่อะว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นทายาทนักการเมืองไม่ต้องเป็นลูกคนรวยหรืออะไรนะขอแค่คุณมีจิตใจที่อยากจะพัฒนาบ้านเกิดอยากจะทำเพื่อบ้านเกิดอะไรเงี้ย คุณก็สามารถเข้ามาเป็น นักการเมืองได้หรือมาเดินสายอาชีพนักการเมืองได้อะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจ
ตอนเข้าไปคุยกับทางหัวหน้าพรรคอะค่ะ ทางหัวหน้าพรรคพูดคุยว่าไงบ้างไหมคะ ท่านบอกว่าไงบ้าง
ก็ ก็ก็ถามว่า เออเอาจริงเหรอผมก็บอกว่าถ้าลุงให้โอกาสผมก็เอาครับผมก็ทำเต็มที่ครับ อือฮึ
เออตรงที่พื้นที่ลงอ่ะมันประจวบมันเป็นพื้นที่ของพวกเพื่อไทยด้วยแล้วเป็นจุดแข็งของรัฐมนตรีเหลือไทยด้วยประชาธิปัตย์เนี้ย
ครับ
กังวลไหมครับผม
ก็กังวลไหมแต่เราคิดว่าอ่ามันเหมือนเป็นฟุตบอลครับเพราะว่าเราทำเชียร์ประจวบ เอฟ ซี อยู่ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าฟุตบอลถ้าเราเจอทีมใหญ่อ่ะทีมใหญ่ก็ต้องมีจุดบอดนะขอให้แค่เราสู้อ่ะสู้ไปก่อนได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องแต่ถ้าว่าเราคิดว่าเราไม่สู้แล้วอ่ะแล้วเราไม่รู้จะเมื่อไหร่เราจะได้สู้พอวันนี้พรรคพลังประชารัฐยื่นโอกาสให้เรา ถ้าเราไม่คว้าโอกาสนี้ไว้เขาก็ต้องไปหาคนอื่นมาอะไรเงี้ยเราคว้าโอกาสไว้แล้วอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้แล้วก็อยู่ที่ คนประจวบบ้านเกิดเราว่าเขาจะให้โอกาสเราแค่ไหนที่กลับไปพัฒนาประจวบบ้านเราครับ
พร้อมชนกับเจ้าเจ้าถิ่นอย่างรัฐมนตรีเฉลิมชัยนะครับ
ก็พร้อมชนไหมเราก็เป็นรุ่นน้องครับถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นน้องแต่มันก็ต้องชิมลางไปก่อน ได้ไม่ได้เราว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ก็ทำเต็มที่ครับ